สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม JAMECRAFT JC นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยก็คือไอเทมจำเป็นที่ควรติดตัวไว้ใน Monster Hunter World นะครับ วันนี้ผมจะรวบรวมไอเทมที่เราต้องใช้นะครับสำหรับออกล่านะครับเกมนี้นะครับ โดยที่ผมจะรีบเริ่มให้แบบทุกคนได้เข้าใจโดยเร็วที่สุดแล้วก็ง่ายกับผู้เล่นมือใหม่นะครับผม โดยเซตไอเทมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ครับเป็นเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นจนถึง late game เลยยังไงก็ได้ใช้แน่นอน แล้วก็การมีไอเทมเหล่านี้นะครับ จะช่วยชีวิตได้มากขึ้นไม่นอนแมวแน่นอนนะครับผม เรามาเริ่มอันแรกเลยนะครับ ก็คือตัวที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ตัว potion นะครับ ตัวยาเพิ่มพลังได้รับมาจากการผสมยานะครับของ herb นะครับ หรือว่าสามารถซื้อได้นะครับ หาซื้อได้ นะครับ ต่อไป Mega Potion นะครับ เป็นยาเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ได้จำนวนที่มากกว่านะครับ โดยการผสมของเขาเนี่ยคือเป็น potion กับ honey นะครับผม แล้วก็ต่อไป อันนี้ผมเรียกว่าเม็ดองุ่นก็ได้นะครับ หรือว่าเม็ดสีฟ้านะครับ เป็นยาถอนพิษที่ใช้ได้ดีกว่า antidote นะครับ antidote จะเป็นขวดนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยคือเขาต้องมีระยะเวลาในการใช้ที่นานกว่า แต่ตัวของเม็ดสีฟ้านะครับ จะสามารถกดใช้ได้ดีกว่าครับ เป็นยาถอนพิษนะ แล้วก็ well done steak นะครับ หรือเป็นเนื้อนะครับ ที่จะช่วยให้เพิ่ม stamina ให้กับผู้เล่นนะครับ นี่ประโยชน์มากมายนะครับ แล้วก็ Nullberry นะครับ เป็นยาแก้อาการ ติดสถานะผิดปกติต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดน้ำติดสายฟ้า ติดน้ำแข็งหรือติดของ Dragon Bite นะครับ ถ้าเกิดติดสถานะอะไรแปลกๆเนี่ยลองกิน Nullberry ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดติดรอยข่วนหรืออะไรเนี่ย ก็ลองใช้ well done steak นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันสถานะเลือดออกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำเซตนี้นะครับ เป็นเซตระดับกลาง ผู้เล่นระดับกลางนี้จะคุ้นชินกับไอตัวนี้แล้วก็จะพกไอเทม ตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยในการล่าที่ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มจากต้นนี้เลยนะครับ อันนี้เลยก็คือ Flashpoint นะครับ เป็นกระสุนแสงแฟลชนะครับ ที่จะทำให้ศัตรูตาบอดนะครับ ป้องกันไม่ให้ monster เนี่ยวิ่งหนีไป หรือทำให้ monster บินได้เนี่ยร่วงตกลงมานะครับทำให้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะมีจังหวะที่มอนกำลังหนีใช่ไหมเราสามารถยิง Flashpoint เพื่อไม่ให้มันหนี หรือตัวที่มันมีปีกบินได้อะไรเงี้ยเราก็ยิงให้มันร่วงมาได้ครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เล่นสายธนูปืนอะไรเงี้ยเราเล่นดาบอะไรเงี้ยครับ ก็ยิงให้ตกมาเราจะได้ฟันง่ายๆเนาะต่อไปผมเรียกกระสุนอึละกันนะครับ กระสุนอึเนี่ยก็เป็นทำให้ศัตรูนะครับเดินหนีได้ครับ ใช้สำหรับการไล่ศัตรูเวลาโดนลุมหรือไม่อยากสู้กับตัวอื่นเนาะคือบางทีเราเจอมอนมันเจอกันเองมันก็แทบจะตีกันแล้ว แต่บางทีผมเจอแบบ3ตัวเจอกันนะหน้ากันนี่คือมันต่อยยับเลย เพราะงั้นวิธีแก้นะครับ ก็ยิงกระสุนอึเนี่ยแหละ ให้มอนที่เราไม่ได้ต้องการที่จะล่าเนี่ย มันจะได้ถอยหนีไปนะครับ คือกลิ่นตัวเหม็นมันก็คงจะไปอาบน้ำอะเนาะ ต่อไป ถังระเบิดนะครับผมเรียกเป็นถังระเบิดกัน หรือระเบิดถังขนาดใหญ่นะครับ ที่มีอานุภาพรุนแรงกว่าถังเล็กระเบิดถังระเบิดใหญ่ ต่อไป Shock Trap นะครับ ก็คือกับดักไฟฟ้านะครับ จะส่งผลให้ monster ไม่สามารถขยับตัวได้ชั่วขณะหนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะใช้แบบว่าไว้โจมตีต่อเนื่องนะครับศัตรูมันจะโดนช็อต ตัวไหนที่โดนช็อตได้นะครับ หรือไม่ได้การสถานะไฟฟ้าเนี่ย ก็จะโดนช็อต แล้วเราจะเข้าไปโจมตีต่ออะไร แล้วแต่ combo เราเลยนะครับ ต่อไปก็เหมือนกันนะครับ กับดักหลุม อันนี้จะทำให้ monster ตกหลุมว่าไปไหนไม่ได้ ก็เหมือนติดอยู่แป๊บหนึ่งเป็นหลุมนะครับ ก็จะช่วยให้เราได้มีตีได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช้กับมอนที่ตัวใหญ่นะครับ สองอันนี้เนี่ยเราใช้เพื่อที่จะจับมอนก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นทำจังหวะการต่อ combo ของอาวุธของเราก็ได้นะครับผม แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น Fast Caster นะครับ เป็นไอเทม Fast Travel นะครับ อันนี้จะสามารถเคลื่อนย้ายผู้เล่นเนี่ยครับไปยังแคมป์ที่ใกล้ที่สุด หรือว่าจุดสุดท้ายเอาไว้ใช้หนีได้ดีที่สุดนะครับ บางทีเราไม่ไหวเราก็ถอยหนีเลยครับ เราอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่มีกินยาเร็วอะไรเงี้ย เราของหมดเนี่ยก็ใช้อันนี้หนีเลยครับ ต่อไปจะเป็นเซตขั้น Advanced มากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเซตไอเทมเนี่ยที่เหมาะสำหรับผู้เล่นระดับสูงหรือเชี่ยวชาญขึ้นเนี่ย ก็จะพกไอเทมครับพวกนี้เป็นจำนวนมากนะครับเริ่มที่ Nutrient Mega Nutrient นะครับ Nutrient กับ New อันนี้ครับ Nutrient กับ Mega Nutrient นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มค่า HP สูงสุดนะครับ Nutrient เนี่ยจะใช้ส่วนผสมของ Bitterbug กับ Blue Mushroom เห็ดสีฟ้าเนาะส่วนของ Mega เนี่ย Mega Nutrient เนี่ยครับก็จะใช้ส่วนผสมของ Nutrient และก็ Honey นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Max Potion นะครับ เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตและเพิ่มค่า HP สูงสุดนะครับ ใช้ส่วนผสมของ Mega Nutrient กับ Megadora นะครับ เป็นเห็ดนะครับ แล้วก็ตัวของ Ancient Potion นะครับ จะเป็นตัวช่วยเพิ่มค่า HP และ Stamina จนเต็มมีส่วนผสมคือ Illuminator กับ KB Hall นะครับ อันนี้มันจะช่วยให้เราแบบเพิ่มค่า HP ได้เต็มที่หลอดเต็มยาวเนี่ยมันมีโอกาสได้สู้แน่นอน แล้วก็กินแล้วไวกว่าตัวของ Mega Potion แน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Demon Duck นะครับ ก็เป็นตัวเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อันนี้จะมีส่วนผสมของ Cactus กับ Mice Seed นะครับ เก็บไว้เยอะๆนะครับ Mice Seed เนี่ยเราเห็นเนี่ยกับ Cactus จริงๆเราเป็นผู้เล่นใหม่เก็บทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้แน่นอน อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีซึ่งดีมากนะครับสำหรับใครที่จะไปสู้แล้วต้องการ damage ไม่พอก็กินเพื่อเสริมพลัง damage ไปนะครับผม ต่อไป Armor Skin นะครับ เป็นตัวเพิ่มพลังป้องกันนะครับ จะใช้ส่วนของผสมของ Cactus และ Armor Seed นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราแบบมีค่า defense หรือค่าป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอีก 2 อันนี้นะครับ ก็คือ Power Charm กับ Armor Charm แต่จริงอันนี้ผม craft มาเนาะ มันก็จะ craft มาเป็น Power Talon กับArmor Armor Talon นะครับ อันสองอันนี้เราจะติดตัวไปนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ ตอนนี้ฮะก็เป็นของที่สามารถซื้อได้นะครับ ต่อไปสำหรับหมวดของ multiplayer นะครับ เป็นเซตไอเทมสำหรับผู้เล่นหลายคนแบบลุยแบบปาร์ตี้เรามีเพื่อนเยอะนะครับ แล้วก็ จะช่วยทีมเหลือแบบช่วยเหลือทีมได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โดยเริ่มที่Life Powder นะครับ เป็นผงแป้งนะครับ เพิ่มพลังชีวิตให้กับเพื่อนในกลุ่มนะครับ ช่วยฟื้นฟูเทียบเท่ากับ potion เลย โดยจะใช้ส่วนผสมของ God Bug และก็ Blue Mushroom นะครับผม ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้Hard Shell Powder นะครับ เป็นตัวเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมรอบตัวนะครับ จะใช้ส่วนผสมของ God Bug แล้วก็ Amethyst นะครับ อันสุดท้ายนะครับDemon Powder นะครับ อันนี้ก็ตัวเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมรอบตัวนะครับ ใช้ส่วนผสมของ God Bug แล้วก็ Might Seed นะครับ อันที่ผมแนะนำไปนะครับ ตรงนี้ใครที่เล่นเกมอยู่ก็ไปหาดูตรง craft list ได้นะครับ ว่ามันใช้ craft จากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมแนะนำจะเป็นการเบื้องต้นนะครับ ยังมีแถมที่ให้อีก 2 อันก็คือของ Cool Drink และก็ Hot Drink นะครับผม Cool Drink Cool Drink เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่เราไป map ของ ที่มันมีลาวา มีลาวาเนี่ยมันจะทำให้แบบเราร้อนไง พอร้อนเลือดเราก็จะค่อยๆลด ก็ซึ่งไม่ดีแน่นอนถ้าเกิดเลือดค่อยๆลด ถ้าเผื่อติดพิษตอนเลือดน้อยก็ตายได้นะครับ ก็ต้องกิน Cool Drink อันนี้ก็ได้จากเห็ด เห็ดสีขาวๆ ตัวของ Hot Drink อันนี้ของไอบอลนะครับ ก็ไปพื้นที่หนาวมากก็ต้องกิน กาแฟร้อนหรือว่า น้ำร้อนนิดนึงนะครับ ช่วยให้แบบร่างกายอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็ได้ pepper พริกเหรอ hot pepper นะครับ เป็นพืชที่ให้ความร้อนกินแล้วอบอุ่นเป็นน้ำ อันนี้ก็ถือว่าได้ใช้แน่นอน แต่ Might Seed จริงๆ Might Seed ก็สามารถกินเพื่อเพิ่ม damage ได้เหมือนกันนะครับ ใครจะใช้ก็ได้นะครับ อันนี้มันยังจะมีอีกหลายอย่างนะครับ เราจะเป็นสายเห็ดยังมีเรื่องของเห็ดอีก ซึ่งต้องมาแยกคุยเพราะว่าเห็ดก็ค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่เราใช้ เสริมอย่างหนึ่งสำหรับใครที่สู้มอนนะครับ แล้วขึ้นหัวกะโหลกเนี่ย แล้วเราต้องการ รางวัลที่เยอะกว่านะครับ หรือว่าทำเวลาเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้การจับนะครับ ก็คือสัตว์ที่ใกล้ตายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปนอนพักที่พักของมันเนาะที่อยู่อาศัยของมันเนาะแล้วมันจะนอนแล้วก็จะมีรูปหัวกะโหลกนะครับ ในแผนที่สังเกตมุมด้านซ้ายเนาะแล้วเราก็ใช้ Shock Trap หรือว่า Pitfall Trap นะครับ พอมันติดปุ๊บแล้วก็ปายาสลบคือ Trap Bomb นะครับ ก็จะสามารถจับได้ใช้ Trap Bomb ประมาณ 2 อันนะครับ หรือว่าภารกิจไหนขึ้นชื่อว่า Capture นะครับ มันก็จะมี Item Box Supply เนี่ย ให้เราเลย ก็คือสามารถทั้ง craft ได้และอันที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เผื่อเราพลาดครับผมสำหรับใครที่อยากดูมอนฮันในการล่าของผมนะครับสำหรับ ผมไปไอบอลเหมือนจะ end game แล้วแต่ยังไม่ end game นะ ตอนนี้ก็คือชั่วโมงเล่นประมาณ100 ชั่วโมงเพิ่งมาเล่นนะครับผมถ้าชอบแล้ว อยากดูอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนี้นะครับ เพราะว่าช่องนี้จะนำข้อมูลสำหรับผู้เล่นใหม่ๆสำหรับเกมไหนที่ผมไม่เข้าใจเนี่ย ผมก็จะหาข้อมูลมาให้ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยหายความสงสัยที่จะได้เล่นเกมได้อย่างสนุก นะครับ ทุกเกมนะครับ บนแพลตฟอร์มมือถือจะเป็นเกมในคอมหรืออะไรเงี้ยครับ ผมจะเอาเกมที่ผมมีก่อนนะ ถ้าเกมไหนผมไม่มีก็คงจะทำไม่ได้ งั้นก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ